ขอบคุณโดเนท1 บาท จากคุณรัชพลพึ่งแสงด้วยนะครับ พี่ครับ ตอนที่120อยู่มังงะเล่มไรเหรอครับ อยู่มังงะเล่มที่14ครับ ขอบคุณมากครับ100 บาท จากคุณพิภูประสาทรัตน์ เป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปพี่สนุกมาก เสียงพี่ก็เป็นเอกลักษณ์มาก ปลอผมเองถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานกับพี่ละนะ ขอบคุณมากครับ ฉันน่ะ ได้รับความช่วยเหลือจากคนคนนั้นมาตลอด ในเวลาแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้เลย ช่วยรับด้วยครับ เอ๊ะ ฝาก เออ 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 ให้ตาย คนโตเกียวแล้งน้ำใจจริง สภาพจิตใจ พังหมดแล้ว ไม่มีใครรับเลย อย่างกับไม่มีใครเห็นเราเลย เมื่อวานไปได้สวยขนาดนั้นแท้ๆ ฝากด้วยนะครับ ช่วยรับด้วยนะครับ โอ้ย ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยรับไว้ด้วยนะคะ เอย ขอโทษนะคะ แจกให้คนละใบค่ะ เออ โอ้ย มันก็แหงอยู่แล้ว ใครๆก็ต้องอยากรับจากคนน่ารักกันทั้งนั้นน่ะ จริงๆก็เตรียมใจมาแล้วแหละ ความแตกต่างทางเพศ สัจธรรม เออ วันนี้ลูกะจังก็ไม่มา มีสอบ ขอโทษนะ รักที่สุด มาคนเดียวแจกไม่ถึง50ใบ น่าสมเพชแย่ เมื่อวานอุตส่าห์แจกได้ตั้ง200ใบแท้ๆ ไม่มีหน้ากลับไปหาทุกคนแน่เลยเรา ก๊อปปี้สี500ใบคูณ37 18,500 เยน ถ้าขาวดำจะถูกกว่านี้ แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นเสน่ห์ของมิตสึฮาระเลยต้องยอมลงทุนแล้วนะ โดยเฉพาะหน้าตา ถึงอีกนิดเงินค่าทำงานพิเศษก็จะเข้าแล้ว แต่ตอนนี้ยอดคงเหลือก็ย่ำแย่มากอยู่ดี น่าจะได้อีกสักครั้ง หรือ2ครั้ง ละมั้ง ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามอ่อนแอเด็ดขาด ฝากด้วยครับ ช่วยรับไว้ด้วยนะครับ ฝากด้วย เอ๊ะ หืม เฮ้ย อะไรกัน เฮ้ย ซูมิจัง มาทำอะไรที่นี่ล่ะ แต่ที่นี่ก็ชินจูกุ แถมเราเองที่เด่น ซูมิจังมาชินจูกุกับเขาด้วยแฮะ ทำไมมาอยู่ที่นี่หรอ จะพิมพ์คุยอีกแล้วเหรอ มาทานข้าวกับพ่อ อ๋อ พ่อเหรอ <laughs> สนิทกันจังดีนะ ติดพ่อสินะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อุ๊ย ถูกสงสัย เต็มๆเลย มันก็แหงอยู่แล้วล่ะ ซูมิจังต้องงงอยู่แล้ว มาเจอกันข้างทางแบบนี้ แถมอีกฝ่ายยังแจกใบปลิวปริศนาอยู่อีก เปล่า คือว่า แล้วก็เกิดวิกฤต เรื่องเงินทุนขึ้นมาน่ะ อีกแล้ว ต้องลำบากมากแน่ โอเคหรือเปล่าคะ ซูมิจัง เป็นห่วงเราเหรอ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร แต่มันแปลกมาก เอ๊ะ ไม่ว่าจะเหนื่อยจนแทบล้มกี่ครั้ง ก็เหมือนจะถูกเธอดึงให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งเสมอ ถ้าเพิ่มมิซึฮาระแล้วก็ ไม่ว่ากี่ครั้ง ฉันก็จะพยายาม <laughs> ฉันพูดอะไรน่าอายออกไปเนี่ย ก็เหมือนโอตะไอดอลกับโอตะนักแสดงนั่นแหละ งั้นฉันแจกต่อก่อน ฝากสวัสดีคุณพ่อด้วยนะ ไว้เจอกัน ในเวลาแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้เลย ไม่ว่ากี่ครั้ง ฉันก็พยายามได้ ขอโทษนะคะคุณพ่อ ทานไปก่อนเลย ฝากด้วยนะครับ ช่วยรับไว้ด้วยนะครับ เออ เออ หืม ให้ตายสิ ไม่ได้ทำมาฟรีๆนะ หืม เออ เฮ้ย ซูมิจัง ทำไมยังอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วนัดกับคุณพ่อล่ะ ฉันก็อยากช่วยด้วย เอ๊ะ เออ หา ซูมิจัง ช่วยรับด้วยนะคะ เออ เป็นคนกลัวคนแปลกหน้าแท้ๆ แต่ทำเพื่อพวกเรา ฮึบ ฝากด้วยนะครับ ช่วยรับไปด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ รับด้วยค่ะ มันก็ไม่ได้มีของดีอะไรเท่าไหร่หรอก พูดอะไรกันคะ มาลุยกันเถอะ หาของตอบแทนกัน
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。